I sound really fine. 아무렇지 않은 척
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะเราก็มาอยู่กันที่นี่เลยนะคะ ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะ ก็เราไม่ได้มาที่นี่กันนานหลายเดือนแล้วนะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดที่นี่นะคะว่าบรรยากาศตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็นี่นะคะบรรยากาศตอนเย็นๆที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ ก็ที่เห็นนี่ก็คือคนจะน้อยหน่อยหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเรามากันวันธรรมดานะฮะ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะ นี่นะคะ อุ๊ยมีของเล่นด้วยนี่น่ารักมากเลย ตุ๊กตานะคะ อืม อืม ก็บรรยากาศวันนี้ก็จะเงียบๆเหงาๆนิดนึงนะฮะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะฮะ เนี่ยเท่าที่เห็นนี่ก็โล่งเลยนะ นี่นะคะ นี่ ก็จากคราวที่แล้วที่เรามากันก็จะเงียบๆประมาณนี้นะคะ เพราะเรามากันตอนเย็นตลอดเลยนะ นะคะ ทางด้านนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ยังไม่มากันเลยนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งโซนด้านนู้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราเคยดูกันไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ก็ยังไงอาจจะดูได้ไม่ทั่วถึงนักนะคะ เพราะว่า เราไม่อยากให้คลิปนี้ยาวเกินไปนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแบบคร่าวๆนะคะ บรรยากาศล่าสุดตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะ นี่นะ ก็เดี๋ยวข้ามถนนนิดนึงนะคะ ยังไงตรงนี้ก็ระวังกันนิดนึงนะ นี่นะคะ ที่เห็นข้างหน้านั่นก็จะเป็นโซนร้านอาหารที่นั่งรับประทานได้นะคะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายหลายร้านเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปทางไหนกันก่อนดี ทางด้านนี้ก็โอ้โหพ่อค้าแม่ค้ายังไม่มากันเยอะเลยนะฮะ แต่ละครั้งที่เรามาตรงโซนนี้ก็จะเจอแบบนี้ตลอดเลยนะฮะ ก็ประมาณว่าโล่งๆนะพ่อค้าแม่ค้ายังมาไม่หมดนะ สงสัยเราจะมากันเร็วเกินไปนะฮะ ต้องรอให้มืดกว่านี้นิดนึงนะ เดี๋ยวเราเดินมาดูทางด้านนี้นะฮะ ด้านของกินกันก่อนเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนั่งรับประทานได้นะฮะ เยอะแยะมากมายหลายร้านนะ ก็ให้ดูผ่านๆนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้นะ นี่นะคะ จริงๆแล้วตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่าเกือบหกโมงเย็นนะฮะ เราอาจจะมาเร็วเกินไปนะฮะ คนก็เลยยังไม่มีนะ ก็อาจจะต้องรอให้มืดๆหน่อยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยนะฮะ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะ ก็เลยจะโล่งๆไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเดินไปดูบรรยากาศด้านโน้นนะฮะ ที่เป็นด้านโซนขายอาหารเยอะๆนะฮะ โล่งๆไม่เหมือนเดิม เพราะว่าทางด้านนี้พ่อค้าแม่ค้ายังมากันน้อยอยู่เลยนะฮะ ก็เดินไปดูของกินกันพลางๆก่อนนะ นี่นะคะ มีร้านประมาณนี้นะ ร้านนั่งรับประทานได้ก็จะอยู่โซนแถบนี้นะฮะ ก็ขออนุญาตไม่เข้าไปดูทางด้านนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราดูทางด้านที่เป็นสตรีทฟู้ดดีกว่านะ ทางนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากทางด้านนี้กันเลยดีกว่านะฮะ นี่เลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะ นะ เดี๋ยวไปเริ่มแถวหน้านู้นเลยนะ นี่ค่ะร้านที่นั่งรับประทานได้ก็นี่นะ เปิดแล้วนะฮะ แต่ว่าคนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ นี่เราไปดูด้านนี้ก่อนนะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ เดินสบายมากเลยนะคะ ยังไม่มีใครมาเท่าไหร่เลย นี่มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวนะ นี่นะคะ ร้านต่างๆก็มีผ้าใบขึงกั้นเรียบร้อยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ อาหารต่างๆนะ ทาโกยากิก็มีนะคะ ส้มตำ ตำต่างๆ นี่นะคะ หอยทอดผัดไทย มีร้านขนมจีนนะคะ น้ำยา มีแกงนะ หม้อใหญ่มากเลย น่ากินนะคะ นะคะ นี่นะคะ ก็ ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้ววันนี้ก็พามาอัปเดตกันนะฮะ นี่สถานีปลาแดกนะคะ มาดูทางด้านนี้กันบ้างนะ นี่ก็เป็นสตรีทฟู้ดต่างๆนะ วอฟเฟิล หมูย่างไส้ย่าง มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ ตรงนี้ก็ยังว่างอยู่นะฮะ ยังไม่มาเปิดร้านกันนะ ลูกชิ้นนะฮะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นหมึกย่าง น่ากินมากเลย หมึกเยอะแยะนะยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะ อุ้ยไข่นี่น่ากิน นะฮะ ทางด้านนี้มาได้สิบบาทเองนะ น่ากินมากเลยนะฮะ ไปดูกันต่อดีกว่านะคะ นี่นะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหลังปีใหม่นะฮะ ร้านค้าต่างๆก็อาจจะยังไม่มากันนะฮะ ยังอาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวกลับบ้านกันประมาณนี้นะฮะ ก็จะยังเปิดไม่เต็มที่นะฮะ ก็ส่วนใหญ่เรามาที่นี่ทีไรก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ตลอดนะ มีหมึกนะฮะ นี่น่ากินนะ ส่วนใหญ่เราก็จะเจอบรรยากาศแบบว่าพ่อค้าแม่ค้ายังไม่เปิดร้านกันเต็มที่นะ ทุกครั้งเลยนะ คลิปที่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ เจออย่างนี้ตลอดเลยนะ ทำขนมจีน มีตรงนี้มีไส้กรอกนึ่งนะฮะ บรรยากาศนะคะ โล่งมากเลยนะ ด้านนี้ก็นี่กำลังจัดร้านเปิดร้านกันอยู่เลยนะฮะ ยำมะม่วงปูม้าประมาณนี้นะฮะ โอ้โห เสียดายมากเลยนะ มาทีไรโล่งทุกทีนะคะ ที่นี่ไม่รู้เป็นยังไงนะ นี่นะคะ จ้อปูทอดมัน ผลไม้ก็มีนะคะ ลูกชิ้นปิ้ง ขนมเบื้องนะคะ บ้าบิ่นด้วย อุ๊ย ร้านนี้ก็น่ากินนะคะ นี่หอยนะ อืม หอย ทางด้านนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เนื้อทุเรียน นี่นะคะ ดูทางด้านนี้กันบ้างนะ นะคะ ก็มีที่ให้นั่งรับประทานทางขวามือนี้นะ ส้มตำต่างๆนานานะคะ นี่นะคะบรรยากาศหลังปีใหม่นะคะที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ เนยกรอบ ซีฟู้ดนะคะ แซลมอนแซ่บนะ เนื้อโคขุนหมูปิ้งนะคะ นี่มีวัฟเฟิลด้วย ตรงนี้ก็จะมีของเด็กเล่นนะคะมีโซนให้น้องๆได้มาเล่นของเล่นกันนะคะ ประมาณนี้นะ ทางด้านนี้ก็จะมีร้านให้นั่งรับประทานนะฮะตรงนี้ นี่นะ ก็ยาวไปนู่นเลยนะหลายร้านเลยนะ นี่นะคะก็ อยากนั่งร้านไหนก็สบายๆเลยนะคนไม่แน่นเลยวันนี้นะ นะคะ มีให้เลือกหลายร้านเลยนะ ข้างหน้านั้นก็เป็นหุ่นยนต์นะฮะ ก็ตั้งอยู่นี่มานานแล้วนะประมาณ Transformer นะคะ นี่นะคะสูงใหญ่เลย นี่ หน้าร้านอาหารก็นู่นนะฮะยาวไปนู่นเลย บับเบิ้ลบีนะฮะ ทรานฟอร์เมอร์นะ เข้ามาดูด้านนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ ก็น่าจะเริ่มเปิดร้านกันไปบ้างแล้วนะ นี่นะคะ มีรองเท้าเสื้อเชิ้ต เสื้อยืดก็มีนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆนะ นะคะใครชอบบรรยากาศแบบเดินสบายๆไม่เบียดคนไม่เยอะก็วันธรรมดานี่นะฮะประมาณนี้เลยนะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะแน่นนิดนึงนะฮะดึกๆก็จะแน่นนิดนึงนะ เจ็ดสิบเก้า เสื้อเชิ้ตนะคะด้านนี้เป็นกางเกงเสื้อยืด ชุดชั้นใน ประมาณนี้นะคะ เสื้อยืดสกรีนลายสวยๆนะ นะคะ ก็อาจจะดูไม่ทั่วนะคะวันนี้ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปนะฮะ ยาวมากเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะ เครื่องประดับนะ ชุดชั้นในก็มีนะคะ เอาจริงๆก่อนจะมาไม่คิดว่าจะโล่งขนาดนี้นะคะ นี่มีผ้าห่มด้วยนะ ก็อาจจะเป็นหลายสาเหตุนะคะ เพิ่งจะหลังปีใหม่ด้วยนะ แล้วก็ยังเย็นอยู่ด้วย แล้วก็วันธรรมดาด้วยนะ แต่หลายอย่างรวมกันก็เลยทำให้โล่งขนาดนี้นะฮะ รองเท้าเยอะแยะมากมายเลย นะคะ รองเท้าผ้าใบ
สี่สี่แปดใช่ไหม
เว้นเว้นบ้างนะฮะ เดินทุกช่องก็เดี๋ยวจะยาวเกินนะ
มาตั้งนานแล้วเนี่ย
ถ้ารองเท้าผ้าใบนะฮะ ตุ๊กตาด้วย นี่ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะฮะ แต่ยังไม่เห็นมีคนมาเยอะสักเท่าไหร่นะฮะ กางเกงขาสั้นรองเท้า กระเป๋านะ นี่นะคะ เนี่ย นี่ร้านของเล่นนะฮะ นี่
เอาย่างย่างเจียมๆนะ
ก็เดินเร็วนิดนึงฮะ ตรงนี้เขายังไม่เปิดร้านกันนะฮะ
จริงลูกชิ้นปิ้งมันต้องแบบย่างแบบเจียมๆจริง
หมวกก็มีนะ
งั้นก็แปลว่าน่าจะเกี่ยวกับปอดอะไรแหละ
กางเกงยีนส์นะ เสื้อยืดนะฮะ
เดี๋ยวค่อยกิน
กางเกง เอาจริงๆก็ของเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ต้นไม้ก็มีนะนี่ ก็ขนาดยังเปิดร้านกันไม่ทั่วยังไม่หมดนะฮะ ของก็ยังเยอะเลยนะฮะ
มั่ว
รองเท้าเยอะแยะเลยนะแถวนี้ โคมไฟ ซื้อไว้ในห้อง
เออ เดี๋ยวเราทำห้องเสร็จก่อน
คอนแทคเลนส์นะคะ
ไปนะแบบ
เครื่องสำอางนะคะ
สวัสดีค่ะ ลูกฉันมัน
ผ้าเช็ดตัว บรรยากาศนะฮะล่าสุดนะ ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรา
กดแล้วสิเขากินไม่ชวน
นี่นะฮะของก็มีขายเยอะนะ
มันเยอะจนแบบ
ค่ะบรรยากาศนะ ประมาณนี้นะคะ
ถ้าท่านใดจะแลกธนบัตรใบละร้อยใบละยี่สิบและเหรียญสามารถมาแลกได้ที่กองบริการหรือจุดจำหน่าย
เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ
และถ้าท่านใดจะแลกธนบัตรใบละร้อยใบละยี่สิบ และเหรียญนะครับสามารถมาแลกได้ที่กองบริการ
กว้างขวางโล่งโปร่งสบายนะคะ เสื้อผ้าเยอะนะ ตัวละร้อย ถุงเท้า
มันเอา มันเอา มันเอาเรียกร้องเรียกมอไซค์เข้ามา มันก็เลย
เดี๋ยวเขาออกค่ารถ
โอ้ข้างหน้านี้ร้านกระเป๋านะกระเป๋าเยอะแยะมากมายเลยนะ โอ้โห
บอกได้เลยบางใครเรียกก็ได้พี่ ถ้าพี่เรียกก็แค่ขอที่อยู่เขาว่า
เสื้อยืดนะฮะนี่ นะคะ ข้างหน้านี้มีตุ๊กตาด้วย รองเท้า เดี๋ยวเราเดินไปกลับไปฝั่งนู้นกันนะคะ ทางด้านฝั่งที่เราจอดรถไว้นะ ตรงนี้ก็มีของกินมาวางอยู่เนี่ยฮะแถวหนึ่งนะ ก็หลายอย่างอยู่นะคะ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศนะฮะโดยรวมๆนะคะของตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะฮะอัปเดตกันล่าสุดเลยนะ น่าเสียดายเนี่ยที่วันนี้ของก็น้อยคนก็น้อยไปนิดหนึ่งนะฮะบรรยากาศก็เลยไม่ค่อยคลึกครื้นเท่าไหร่นะ แต่เราก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางนะฮะเผื่อใครจะมาเดินเล่นมาชอปปิ้งกันที่นี่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะฮะ ก็จะได้ดูเป็นแนวทางว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะที่นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ ลากันแถวนี้เลยนะฮะ อย่าลืมนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มารับชมคลิปของเรานะฮะสวัสดีทุกคนบ๊ายบายค่ะ
너와의 마지막 밤 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데.